สตั๊ดคู่แรกของคุณก็คือรุ่นอะไรครับ ก็เนี่ยครับ ผมปัจจุบันอายุ 40 ปีแล้วครับ สตั๊ดคู่แรกของผมก็ตอนอายุ 7 ขวบนะครับ พ่อซื้อให้ครับ ก็คือคู่ละ100กว่าบาทนะ ไม่ถึง 200 ครับ ก็คือเป็นสตั๊ดที่เป็นผ้าใบครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เป็นผ้าใบนะครับ นี่ก็คือเป็นรูปประกอบครับ ก็คือเขามาขายก็คือข้างถนนครับ ก็คือรองเท้ามือสองครับ ตรงอุดมสุขซอย 39 นะครับ ก็มีร้านรองเท้ามือสองมาขายทุกวันพฤหัสครับ แต่ทุกวันนี้เขาก็ไปขายที่ลาซานแล้วครับ ถ้าจะไปซื้อต้องไปซื้อที่ลาซานครับเนี่ยครับ ก็มันจะเป็นข้างนอกก็คือเป็นผ้านะ เป็นผ้าใบเนี่ยแหละ เหมือนที่เราใส่รองเท้าผ้าใบโรงเรียนนั่นแหละ แต่ว่ามันมีพื้นนะครับ ไม่ใช่เขามาใส่ปุ่มเองเหมือนกับไอ้สตั๊ดนายถั่วหรืออะไรที่เขามาทำเองนะเขามาใส่ปุ่มต่างหากนะครับ แต่นี่มันมีมาจริง ๆ แล้วนะครับ มันมีมาตั้งนานแล้วครับ คนอายุ 80 90 ครับ เคยได้สัมผัสแน่นอนครับกับสตั๊ดผ้าใบครับ นี่คือสตั๊ดคู่แรกของผมนะครับ สตั๊ดผ้าใบนะครับ แล้วของเพื่อนๆนะครับ สตั๊ดคู่แรกคือรุ่นอะไรกันครับ